พระเจ้าตากตายยังไงตายที่ไหน คุยทีไรก็ทะเลาะกัน
คุณสุชาติไม่มีทางเชื่อผม ผมเองก็ไม่มีทางเชื่อคุณสุชาติ
สมมติใครมาบอกเนี่ยพระเจ้าตากทำอันนี้ผมบอกคุณเอาหลักฐานมาเขาหาให้ผมไม่ได้ชาติไม่มีบุญ
ในส่วนตัวผมอะแม้จะไม่ใช่คนเมืองนครศรีธรรมราชโดยกำเนิดนะครับ แต่ก็มีเชื้อสาย เพราะนั้นเนี่ยให้ผมเชื่อพงศาวดารผมก็ไม่เชื่อ แต่ก็จะเชื่อเหมือนกับคนนครทั่วไปคือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมาเสด็จสวรรคตที่เมืองนครแน่นอน
ปาฏิหาริย์ประทานพรซีรีส์นี้ เราอยู่กับคุณสุชาติ กนกรัตน์มณี ประธานชมรมตามรอยเจ้าตาก ซึ่งไม่เชื่อว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีมีวาระสุดท้ายอยู่ที่นครศรีธรรมราช แต่เชื่อว่าพระองค์ถูกสำเร็จโทษตามพงศาวดารที่กรุงธนบุรี ขณะที่คุณภณ ณ นครทายาทสืบสายตรงพระเจ้าตากจากนครศรีธรรมราช เชื่อว่าเรื่องที่ถ่ายทอดบอกกล่าวกันมาในสกุลเป็นเรื่องจริง พระเจ้ากรุงธนบุรี วาระสุดท้ายของท่านนั้นอยู่ที่นครศรีธรรมราช
คือถ้าตาม หลักฐานเชิงประจักษ์คือร่วมเหตุการณ์กับคนที่หลังจากเหตุการณ์มาแล้วก็มาเขียนในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีเนี่ยนักวิชาการเราถือกันเนี่ยมาอยู่4ฉบับใหญ่ๆหลักๆ ก็คือฉบับพันจันทนุมาตรเจิมแล้วก็ฉบับ British Museum ฉบับหมอบรัดเลฉบับพระราชหัตถเลขา ถ้าเป็นกลุ่มพงศาวดารเนี่ยถ้าเป็นฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเนี่ยชำระในสมัยรัชกาลที่1ส่วน British Museum เนี่ยก็เขียนคล้ายกันกับพันจันทนุมาตรเจิมก็คือในสมัยร.1 สองเล่มนี้จะเขียนคล้ายๆกันมีการยึดอำนาจพระเจ้าตาก นะฮะแล้วก็ สำเร็จโทษสถานที่ก็คือป้อมท้ายเมืองคำว่าป้อมท้ายเมืองเนี่ยก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ ส่วนพระราชพงศาวดารฉบับหมอบรัดเลเนี่ยเราสันนิษฐานว่าน่าจะเขียนหลังจากนั้นมา แล้วก็พระราชหัตถเลขานี่ก็คือชำระในสมัยรัชกาลที่4ซึ่งหลังเหตุการณ์พอสมควร สองเล่มหลังเนี่ยลงรายละเอียดเลยว่า มีการยึดอำนาจเช่นกันแล้วก็จับกลุ่มเอาตัวของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยไปประหารชีวิตที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ด้วยการตัดศีรษะ ทีนี้ตัวของพระราชพงศาวดารทั้ง4เล่มเนี่ยก็กล่าวตรงกันหมดเลย ต่อมาจะมีพงศาวดารเล่มที่เขียนเป็นพระนิพนธ์ของ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะก็คือไทยรบพม่าก็เขียนคล้ายกันก็คือเป็นการยึดอำนาจแล้วก็ประหารชีวิตพระเจ้าตาก แล้วก็พงศาวดารที่เกี่ยวกับพระเจ้าตากในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็ ผมอ่านแล้วก็คล้ายๆกับฉบับพระราชหัตถเลขาก็คือมีการสำเร็จโทษด้วยการตัดศีรษะพระเจ้าตาก
บันทึกพงศาวดารกรุงธนบุรีมี2ฉบับคือพันจันทนุมาตรเจิมและ British Museum ที่บันทึกไว้เพียงสำเร็จโทษที่ป้อมท้ายเมือง ขณะที่อีก2ฉบับคือหมอบัตเลและพระราชหัตถเลขาที่บันทึกไว้ว่าตัดศีรษะถึงแก่พิลาไลย ในขณะเดียวกันก็มีบันทึกพงศาวดารร่วมสมัยกับพระเจ้ากรุงธนบุรีอีกฉบับอาจสนับสนุนแนวคิดที่ว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีถูกประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ นี่จึงทำให้บันทึกเรื่องราวการสำเร็จโทษพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นดูคลุมเครือ
อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นคำฉันที่แต่งโดยพระยาทัศดาจตุรงค์คนนี้ เป็นขุนนาง ของ วังหน้าหรือว่าน้องชายรัชกาลที่1กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระยาทัศดาจตุรงค์เนี่ยหนังสือสมุดไทยเขาเขียนว่าจับกุมเอานฤบดีใส่สังคลิกทิบดีแต่ในฉบับที่ตีพิมพ์ครั้งที่1ที่เป็นหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่าจับกุมเอานฤบดีใส่สังคลิกโบยตี มันเขียนไม่ตรงกัน อาจจะตอนคัดลอกมา
ภายหลังท่านผู้ครองภพเสียจริตคิดคบบ่อยู่ในสัตยธรรม เคี่ยนข้าสามารถใจฉกรรจ์ เรียกเงินทองทันทำโทษพิโรธมุลิกา เก็บริบทรัพย์สินโภคาปรับไหมเหลือตาทุกหมู่อมาตย์มนตรี สมทรัพย์ใส่คลังมากมีร้อนทั่วประชาชี ก็เกิดพิบัติอัศจรรย์ ก่อยุคคือแข็งขืนขันตะลิเอาเมืองพลันก็ได้ด้วยคิดขับเคี่ยว เจ้าตากจนใจจริงเจียวสุดคิดจักเดียวก็อ่อนหรือไทยทำดี ท้าวพญาพระหลวงพรามชีกุมเอานรบดีใส่สังคลิกโบยตีรู้อึงติกาการมากมีอัญเชิญนรบดีไปผ่านพิภพอยุธยา
ถ้าเราอ่านฉบับตีพิมพ์ครั้งที่หนึ่งใช้คำว่าโบยตีมันก็ไปสนับสนุนเรื่องการโบยทุบด้วยท่อนจันทร์ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะน่าเชื่อกว่าฉบับที่มาเขียนที่หลังในสมัยรัชกาลที่ 4ที่ว่าใช้ดาบตัด ศีรษะหรือตัดพระเศียรเนี่ย อันนี้จะดูเขียนที่หลังกว่า ของที่เป็นฉบับของพระยาทัศดาเนี่ย แกเขียนร่วมสมัย ก็น่าเชื่อถือกว่าแต่บังเอิญพอเราไปเจอในฉบับที่เป็นสมุดไทยเนี่ยเขาเขียนว่าใส่สังคลิกทิบดี
ครับ
คำว่าทิบดีผมเข้าใจว่าเป็นการขยายคำนามของสังคลิกสังคลิกก็คือเครื่องโซ่ตรวนเครื่องพันธนาการนะครับมันคำว่าโบยตีหายไปมันก็เลยไม่ทราบว่าต้นฉบับเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุว่า ประหารชีวิตด้วยวิธีใด มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ในยุคหลัง 2475เอาง่ายๆแล้วกันคนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลวงวิจิตรวาทการ
อืม
อืม
นะฮะท่านเขียน หนังสือเรื่องพระเจ้าตากไว้2เล่ม
ครับ
เล่มแรกเนี่ยเป็นบทละคร ท่านเขียนไว้ประมาณว่าเหตุการณ์เดินเหมือนพระราชพงศาวดารเลย ก็เดินตามนั้นก็คือพระเจ้าตากถูกยึดอำนาจและถูกสำเร็จโทษ
อืม
ต่อมาไม่นานหลวงวิจิตรก็เขียนอีกเล่มหนึ่งบันทึกที่ท่านได้ฟังมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แต่ว่าแบบตำแหน่งใหญ่มากจนไม่สามารถเอ่ยนามได้ เลยต้องเขียนเป็นแนวผีบอกเนื้อในเนี่ยหลวงวิจิตรเขียนว่าท่านเคยไปเป็นบรรณารักษ์ที่หอสมุด
ครับ
แล้วช่วงนั้นอ่ะมันมีข่าวลือว่าผีดุ นะพวกรปภ.พวกยามเขากลัวกัน หลวงวิจิตรก็เลยเข้าไป เรียกว่าไปนอนอยู่ในหอสมุดอ่ะเพื่อพิสูจน์เลย ไปเป็นเพื่อนยามด้วย อยู่เป็นสักเป็นเดือนจนมีอยู่คืนนึงก็มีกลิ่นธูปกลิ่นอะไรมาแล้วก็จู่ๆก็มีคล้ายๆมือที่มองไม่เห็นเนี่ยมาจับมือท่านแล้วก็ดึงไปที่โต๊ะทำงานของท่านแล้วก็จับมือท่านเขียนหนังสือ ตื่นขึ้นมาอีกทีโอ้โหก็เป็นลายมือของหลวงวิจิตรแต่เขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เขียนหมดทั้งเล่มเลยเนื้อหาในนั้นเนี่ยพระเจ้าตากตอนปลายถูกยึดอำนาจแต่มีการฉีกออกไปคือ มีการเอาคนหน้าเหมือน มาสลับตัวแล้วก็ไปถูกสำเร็จโทษแทน ส่วนตัวพระเจ้าตากเนี่ยก็ถูกเชิญลงทางใต้ไปที่เมืองนครศรีธรรมราชแต่ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ 2-3 ปีให้หลังก็รบเร้าให้ขอไปอยู่ที่เพชรบุรี
อืม
ที่ถ้ำแห่งหนึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าถ้ำอะไร อยู่ได้ไม่นานนักก็ข่าวก็รั่วไหลแล้วก็ มีชายลึกลับ เข้ามาลอบปลงพระชน มาฟาดพระเศียรท่านท่านก็สิ้นไป ไม่นานนักก็จะมีการเอาพระบรมศพที่เป็นพระอยู่ที่ถ้ำเนี้ยเอาไปสลับกับศพของตัวแทนที่อยู่ที่วัดบางยี่เรือใต้ หลวงวิจิตรก็เลยเดินพล็อตกลับมาที่เดิมเลย ก็คือเอาพระบรมศพ ที่สิ้นที่เพชรบุรีกลับมา ฝังแทนตัวแทนนะตัวแทนนี้เขาชื่อหลวงอาสาศึก อันนี้คือพล็อตเรื่องของหลวงวิจิตร ต่อมาก็จะมีแม่ชีวรมัยกบิลสิงห์ถอดจิตตัวเองเนี่ยไปสนทนากับพระเจ้าตากแล้วก็น้องพระเจ้าตากด้วยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย วิธีของท่านก็คล้ายๆแม่ชีก็คือเหมือนไปพบพระเจ้าตากด้วยตัวเอง มีการสลับตัวเพื่อที่จะหนีหนี้จีนเช่นกันหลวงพ่อจรัญเนี่ยพอไปอยู่ที่นครได้สักพักหนึ่งก็ขอย้ายไปเพชรบุรีแล้วก็ถูกลอบปลงพระชนเหมือนกัน